สวัสดีค่ะ นี่คือเทปพิเศษของไร่ขิงฮอตนิวนะคะ จากทางเทศบาลเมืองไร่ขิงค่ะ สืบเนื่องจากนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยเรานี่ก็เข้าสู่ขั้นที่ถือว่าวิกฤตมากขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ในการที่เราจะสามารถป้องกันตนเองจากสถานการณ์โควิด -19 คือการใช้แมสนะคะ หลาย ๆ ท่านจะหาซื้อแมสได้ หลาย ๆ ท่านอาจจะหาซื้อไม่ได้ก็สามารถที่ใช้แมสผ้าได้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใส่แมสและทิ้งแมสที่ถูกต้องค่ะ วิธีการใส่แมสที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเรานำแมสออกมาจากถุงแล้วนะคะ เราจะจับเพียงแค่หูนะคะ หูสองฝั่งเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จะเกี่ยวนะคะ ไปที่หูของเรา จัดบริเวณเหล็กนี่นะคะ ให้ตรงบริเวณจมูก ดัดให้เข้ากับรูปจมูกเรานะคะ และข้างล่างก็ดึงลงนะคะ เพียงเท่านี้เราจะไม่มีการสัมผัสต่อนะคะ เวลาที่จะนำออกนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้ว ระหว่างวันเราจะไม่มีการสัมผัสบริเวณแมสเด็ดขาดนะคะ เพื่อเป็นการที่ถ้าเราสัมผัสปุ๊บมือเราสกปรกอาจจะนำเชื้อโรคเข้ามาที่บริเวณแมสเราได้ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเมื่อเราใช้เสร็จแล้วในระหว่างวันนะคะ ช่วงเย็นจะทิ้ง วิธีทิ้งทิ้งอย่างไรค่ะนำมือนะคะ เกี่ยวหูแมสทั้งสองข้างออกนะคะ แล้วก็ดึงเข้าตรงเข้าหากันค่ะ พับนะคะ พับครึ่งนะคะ และพับอีกหนึ่งค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พับครึ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นำหูนะคะ เกี่ยวบริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็หมุนอีกหนึ่งทบ แล้วก็สามารถที่จะทิ้งได้นะคะ ซึ่งการที่เราทิ้งวิธีนี้เราจะไม่มีการแพร่เชื้อโรคจากเราไปสู่ผู้เก็บนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสะดวกในการทิ้งด้วย และอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่จะบอกต่อคือสำหรับบางท่านอาจจะมีการจามไอและมีเสมหะในแมส เราแนะนำให้ท่านนะคะ ทิ้งใส่ถุงอีกหนึ่งครั้งค่ะ ผูกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปทิ้งถังขยะนะคะ เพื่อที่ผู้ที่เก็บขยะนะคะ จะได้ไม่สัมผัสกับเชื้อโรคจากแมสของเราด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีค่ะ การส่งต่อความรักจากทางเทศบาลเมืองไร่ขิง ส่งความห่วงใยถึงท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านสถานะวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัย มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ